ครับวันนี้เรากลับมากับอีกหนึ่งวันนะครับกับรายการเทศบาลวิเศษพาเที่ยวนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดนางในธรรมิการามตำบลศาลเจ้าโรงทอง ซึ่งอยู่ในเขตของเทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญครับ เช่นเดิมครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมนะครับ มาชิมนะครับ วันนี้ร้านอาหารอร่อยๆในเขตเทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญ วันนี้เราจะพาท่านไปชิมก๋วยเตี๋ยวไส้เนื้อโกจีครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าก๋วยเตี๋ยวไส้เนื้อโกจีนี่อยู่กับเทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญมาประมาณไม่ต่ำกว่า หกสิบ ปีนะครับ รุ่นสู่รุ่นด้วยกันนะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะครับ ในการหาบขายนะครับก๋วยเตี๋ยวไส้เนื้อรุ่นที่สองนะครับเป็นรถเข็น จนมาถึงรุ่นที่สามนะครับเป็นรถฟู้ดทรัคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับหกสิบ ปีที่ผ่านมารสชาติยังเหมือนเดิมไหมครับ เราไปชิมกันได้เลยนะครับก๋วยเตี๋ยวไส้เนื้อโกจีครับ ครับสำหรับตอนนี้ผมอยู่ที่บนรถฟู้ดทรัคนะครับซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวของโกจีเป็นก๋วยเตี๋ยวไส้เนื้อนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับ ตอนนี้กลิ่นหอมมากนะครับ อยากจะลองชิมซะแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะมาถามเรื่องราคากันก่อนนะครับ ซึ่งผ่านมาสามรุ่นใช่ไหมครับ ราคาปัจจุบันเป็นยังไงครับ
ตอนนี้ อ่าก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นหมี่ทานนี่กับใส่ถุงก็สามสิบบาทเท่ากันนะคะ แล้วก็ พิเศษสี่สิบค่ะ เกาเหลาทานนี่สี่สิบใส่ถุงห้าสิบบาทค่ะ
ครับสำหรับราคาก็เป็นกันเองนะครับนะทีนี้โอ้นี่ยืนได้สักพักหนึ่งท้องเริ่มร้องนะครับกลิ่นไส้เนื้อหอมมากนะครับ เดี๋ยวผมลองชิมเลย ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะครับ วันนี้เห็น ไส้เนื้อน่ากินมากเลยนะครับ เดี๋ยว ผมเอาเป็น เส้นเล็กหนึ่งแล้วก็เส้นหมี่สองนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ ว่าก๋วยเตี๋ยวโกจีไส้เนื้อโกจีจะเป็นยังไงครับ เชิญครับ ได้มาแล้วครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวโกจีนะครับ ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวไส้เนื้อนะครับ รสชาติต้องบอกก่อนเลยนะครับหอมมากนะขนาดยังไม่ได้ลองชิมเอาล่ะเดี๋ยวเราลองชิมกันนะครับ จะสมคำร่ำลือหกสิบปีไหมนะครับ นี่ เรามาชิมกันนะครับ อืม ก็ดื่มน้ำหอมมากนะครับ ใครที่ชอบสายเนื้อนะครับ ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดสำหรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อโกจีที่ตลาดศาลเจ้าโรงทองนะครับสำหรับ ร้านโกจีนี้นะครับ ก็จะเปิดขายในทุกๆทุกวันนะครับ แต่จะหยุดแค่วันอาทิตย์หนึ่งวันเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่เดินทางมานะครับ เพื่อไม่ให้พลาดนะครับ เดี๋ยวเรามีเบอร์ติดต่อจากทางร้านนะครับ แล้วก็ จะเปิดขายในช่วงเวลา แปดโมงเช้า นะครับถึงบ่ายโมงนะครับแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าร้านนี้จะหมดเร็วมากนะครับเพราะว่าลูกค้าจะเยอะมากนะครับก็อย่าลืมนะครับวันนี้เทศบาลวิเศษ พาเที่ยวนะครับก็ฝากอีกหนึ่งร้านนะครับในเขตเทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญนะครับที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไส้เนื้อโกจีที่วัดนางในครับสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณครับ
สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เพจ เฟซบุ๊ก เทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญ และ ยูทูบ เทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญ